เชิญครับ
มีอะไรเหรอคะ
มีคนตีเนียนจะเข้าคอนโดครับ ผมเห็นท่าทางไม่น่าไว้วางใจ ผมเลยขอจะเดินมาส่งลูกบ้านครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
มันจะทำงานเอาโล่หรือไงวะ
ก็ช่างมันสิ มันไม่ให้เข้า เราก็หาเรื่องให้แท็กมันออกมาไง ก็แค่นั้นเอง
แนทอยู่ไหนแล้ว
แนทเข้าไปไม่ได้อ่ะ คงต้องวันหลังแล้วล่ะค่ะพี่แท็ก
แต่พี่ไม่อยากอยู่กับเปรี้ยวแล้วอะ
แนทรู้ แต่แนทเข้าไปไม่ได้จริงๆรปภมันเคี่ยวมากเลยอ่ะ เอางี้ พี่ลบแชทที่คุยกับแนทออกให้หมดเลยนะ พี่ทำอะไรก็ได้ให้เปรี้ยวมันไว้ใจพี่ ให้เปรี้ยวมันเลิกล่ามโซ่พี่ แล้วเราจะหนีไปด้วยกันค่ะ
แนทไม่มีใครแน่นะ
พี่แท็ก ถ้าแนทมีอ่ะ แนทจะไปนอนกับพี่ได้หรอ
ได้ เราจะหนีไปด้วยกัน
ไม่ต้องกังวลนะคะพี่แท็ก ไม่ว่านานแค่ไหนอ่ะ แนทก็จะรอ